วิกฤตยูเครน
อืม
เป็นรอยร้าวระหว่างตะวันตกกับรัสเซีย
ฮะ
ถ้าเกิดพูดไปแล้วอันนี้ก็เราเคยพูดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งผมก็ให้ความสำคัญมากเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกหลังจาก สงครามเย็นยุติลง นะฮะ งวดนี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ นะฮะคนไทยเราควรจะต้องเอ่อให้ความสำคัญแล้วอาจจะต้องหันมาดูนะครับอาจจะหันมาเข้าใจกับสถานการณ์เพราะว่ากำลังลุกลาม
ฮะ
ลุกลามเข้าไปถึงขั้นที่เรียกว่ามีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจหนักขึ้น นะครับว่าทางยุโรปกับอเมริกานั้นได้มีการบอยคอตหรือว่าคว่ำบาตรทางการส่งอาหารให้กับทางรัสเซียไป
ฮะ
เพราะว่ารัสเซียนั้นต้องอาศัยเนื้อจากอเมริกาแล้วก็ผักจากทางยุโรป ฉะนั้นเมื่อลักษณะเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ใช้ไอ้ตรงนี้เป็นตัวกดดันนะครับรัฐบาลเครมลินซึ่งตรงนี้เมื่อเอ่อมีการ คว่ำบาตรทางนี้นะฮะแล้วยังมีความการคว่ำบาตรทางการเงินการธนาคารอีกก็ปรากฏว่าปูตินเนี่ย นะครับซึ่งเขาก็เป็นผู้ที่วันนี้ มีอำนาจมากที่สุด แล้วเป็นผู้ที่เรียกว่าต่อสู้ นะครับยืนอยู่บนความเป็นคนรัสเซียก็ประกาศออกมาเลยว่ากำลังคิดที่จะสวนหมัด มากับตะวันตกว่าอาจจะนะห้ามบิน สายการบิน ของทางด้าน international หรือผู้โดยสารของเราที่บินระหว่าง ยุโรปกับเอเชียนั้นห้ามบินผ่านน่านฟ้าของรัสเซีย
ฮะ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นไปเนี่ยมันก็ต้องไปอ้อม ขั้วโลกเหนือ นะฮะ
ฮะ
แล้วถึงจะบินลงมาซึ่งถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ต้นทุน ของการบินแล้วก็เวลา ทำไมมันสูงขึ้น เห็นไหมครับฉะนั้นตรงนั้นก็อาจจะทำให้ เกิดความเรียกว่าขัดแย้งมากขึ้นมากขึ้นวิกฤตตรงนี้นั้น ในความเป็นจริงนั้นมันคงมีเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าหน้าตา
ฮะ
แล้วก็มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ที่เหมือนกับว่าทางรัสเซียนั้นตอนนี้เหมือนกับข้างบ้านนั้นไฟไหม้
ฮะ
เนื่องจากว่ายูเครนนั้นอดีตนั้นเป็นประเทศในอาณัติของ สหภาพโซเวียต
อืม
หลังจากที่ยูเครนแยกตัวออกไปแล้วนั้นก็ไปอิงทางด้านตะวันตกมากขึ้นมากขึ้น รัสเซียนั้นก็ทนไม่ได้
ฮะ
เห็นไหมครับว่าประเทศในอาณัติกลายเป็นไปอิงทางด้านตะวันตกฉะนั้นอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดการ ต่อสู้แล้วก็มีการ เข้าไปยึดครอง นะครับการยึดครองนั้นรัสเซียก็ใช้วิธีแบบว่าลงประชามติแต่แน่นอนครับคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นที่แหลมไครเมียนั้นก็หันไปติดกับทางรัสเซียก็เข้ากับรัสเซียแต่ไงก็แล้วแต่การที่รัสเซียนั้นมีทหารตอนนี้อยู่ สี่หมื่น คน
ครับ
อยู่ที่ชายแดนแล้วก็มีการสนับสนุนให้พวกคนที่ต้องการจะ เรียกว่าไปทางฝ่ายรัสเซียนั้นมีการยิงสายการบิน ของมาเลเซียตกนั้นทำให้ตะวันตกนั้นรับไม่ได้
ฮะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็กำลังขยายตัวขยายตัวไปจนนำมาสู่การคว่ำบาตรทางเรื่องอาหาร คราวนี้การคว่ำบาตรมาเรื่องอาหารนั้นกำลังขยายตัวเข้าไปสู่อย่างอื่นที่กำลังขยายตัวเข้าไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายการบินไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก๊สธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายเครื่องบินหรืออาวุธหรือเทคโนโลยีต่างๆที่ตะวันตกนั้นมีกับรัสเซีย
ฮะ
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังอยากจะมาพูดคุยให้ทุกท่านได้ฟังก็คือว่าตรงนี้เรากำลังคิดว่ามีโอกาสที่จะขยายตัวไปสู่ความแตกแยกไปสู่ความเป็นปฏิปักษ์ ครั้งแรกเลยนะครับหลังจากปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่สงครามเย็นนั้นได้ยุติลงแต่วันนี้กำลังจะนำไปสู่ความตึงเครียดที่คิดว่ามีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก
อืม
คราวนี้เมื่อมันมีลักษณะแบบนี้นั้นก็อาจจะเป็นโอกาส
ฮะ
ที่คนไทยเรามามองในสองภาพนะครับว่าหนึ่งภาพแรกเลยเนี่ยเราต้องเตรียมตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงของตรงนี้ นะครับระหว่างตะวันตกกับรัสเซียในขณะเดียวกันนั้นเมื่อตะวันตกเขาไม่ขายอาหาร
ฮะ
ไม่ขายเนื้อสัตว์ ให้กับรัสเซียเอ๊ะเมืองไทยนี่เราก็ขายไก่อะ
อืมนั่นสิครับอา
เราก็ขาย พืชพันธุ์ธัญญาหารตั้งเยอะตั้งแยะ ผมคิดว่าข้าวของเราก็ดีหรือ นะมีเนื้ออะไรแต่เนื้อสัตว์อะไรต่างๆก็ดีนั้น คนไทยนั้นวันนี้ต้องเตรียมตัวแล้วครับ
อืม
รัสเซียนั้นในแต่ละปีนั้นซื้อสินค้าเหล่านี้จากตะวันตกปีหนึ่งประมาณสัก หมื่นกว่าล้านเหรียญละครับ
ฮะ
ฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าเรามาดูนะครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีสินค้าที่รัสเซียต้องนำจากทางตะวันตกเยอะแยะมากมาย เราทำไมไม่ส่งเซลส์แมน นะครับ ไปพูดคุยไปดูลู่ทางในของบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถจะขายให้รัสเซียได้
ใช่
ในช่วงนี้เห็นไหมครับ
อา
อันนี้เรามองวิกฤตตรงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเป็นโอกาสของสินค้าไทยโดยเฉพาะอาหารกระป๋อง อาหารทะเล
ฮะ
เห็นไหมครับ
อา
ว่าของพวกนี้นั้น เป็นสิ่งที่ชาวรัสเซียจะได้ใช้อย่างแน่นอนครับ